แจ้งพี่น้องนะครับ ในประชุมประจำเดือน
ครับ มื้อนี้ก็มาประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านเพิ่น ผู้นำผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้นัดประชุม
ขอบคุณพี่น้องร่วมบริจาค
ก็สิให้เพิ่นบรรยายฟังเสียงเพิ่นนะครับ
ไหว้พระใหญ่อยู่วัดนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกครัวเรือนที่ร่วมบริจาคสมทบทุนเงิน เพื่อไปบูรณะในวัดวาอารามของเฮานะครับเนาะ ในเดือนเมษาที่ผ่านมา ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกครัวเรือนนะครับ สำหรับเรื่องที่สองก็ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วม
นะครับ บ้านน้อยๆ
ในงานวัน
บ้านบ่ใหญ่ ก็สิมีส่ำนี้แหละครับผม
ที่พี่น้องให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ ก็ปีหน้าก็คงสิจัดอีกเนาะ ทำทุกปีทุกปี รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ ตามประเพณี ครับ ได้เคยเว้นลูกหลานมันได้เบิ่งนำ มันสิได้สืบต่อกันไปนะครับ เฮาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เด็กน้อยเบิ่งนะครับ
เอาคนหมอลำใหญ่ลำเลย พ่อเฒ่ามันมีตาเนาะ ไม่เห็นเลย หลังหลังไว้
ปีหน้าบ่ จัดก่อนเลยบ่
ก่อนหลัง
อย่า เอาวันที่ 15 เลย
เออ
มัน
ให้เขานอนก่อน
ตาเป็นตั้งแห่บ่
ก่อนเพิ่นวันที่
ถ้าเฮาไปจัดก่อนเพิ่นมันก็สิทำนี้เฮาอีกนะ สำหรับวาระที่สองนะครับ เรื่องทางอำเภอที่ประชุมมา คือนะครับ เพิ่นให้จัดระเบียบทำเนียบรายชื่อผู้รับของขวัญจากทาง
ฟังผู้ใหญ่เพิ่นบรรยายเด้อครับเด้อ
ห่อนะครับ ห่อหยัง ถุงยังชีพนะครับ เฮาก็ขอความร่วมมือจากพี่น้อง ว่าเฮาเห็นสมควรผู้ใด หนึ่ง สอง สาม สี่ จัดเป็นหนึ่งเรียงลำดับนะครับ
ได้ ลงบัญชีไว้
ลงบัญชีไว้ เพื่อเพิ่นสิมีของชำร่วยมาให้ หรือว่าถุงยังชีพมา เฮาก็ต้องเฮ็ดรองรับเพิ่นนะครับ ว่าปีนี้ทางใดได้ ปีหน้าสมควรให้ ขอให้พี่น้องนะครับ แนมๆ เบิ่งว่าผู้เฒ่าสูงอายุในบ้านเฮามีจักคนนะครับ ให้พี่น้องเลือกขึ้นเบิ่งนะครับ ว่าสิให้ผู้ใดขึ้นก่อนนะครับ ก็ให้พี่น้องดูตามสมควร หรือว่าอยากเรียงลำดับให้มันเหมาะสมกับผู้ที่สูงอายุนะครับ ให้พี่น้องเว้าเบิ่งนะครับ
ครอบครัวนำ
เฮาก็
เบิ่งครอบครัว
เอาจดไว้นำเลยครับ เพิ่นว่า
ลงไปแล้วเจ้าพี่น้อง
เอาว่านั่งเถียงเราแล้ว
เอาเสนอชื่อแล้วมึง เสนอชื่อมึงบัดนี้